สวัสดีค่ะมาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำแกงผักปลังใส่หมูสับค่ะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวมาเตรียมพริกแกงกันก่อนค่ะ เราก็จะมีพริกแกงแดงนะคะ แล้วก็กะปิค่ะ ตำให้เข้ากันค่ะ เราก็จะใส่กุ้งแห้งป่นลงไปนะคะ เพื่อให้น้ำแกงของเราเข้มข้นค่ะ หรือว่าใครไม่มีกุ้งแห้งป่นก็ใช้ปลาป่นได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดนึงค่ะ เปิดเตาไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ แล้วก็นำพริกแกงนะคะ ลงไปผัดค่ะ พอพริกแกงเขาเริ่มส่งกลิ่นหอมนะคะ เราก็จะใส่หมูสับลงไปค่ะ เดี๋ยวขอเติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ เดี๋ยวหม้อเขาจะไหม้นะคะ พอหมูสับของเราสุกหมดแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ อย่างสุดท้ายที่เราจะใส่นะคะก็คือผักปลังค่ะ ก็คนให้ผักสุกนะคะ พอผักปลังของเราสลดนะคะ ก็ปิดเตาได้ค่ะ ก็ชิมรสชาตินะคะ แล้วก็ปรุงตามที่เราชอบได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับแกงผักปลังใส่หมูสับวันนี้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ